นี่คือรายการอะไรสับปาก X The War Song
ทำยังไงก็ได้ให้เขาจับไม่ได้ว่ามันคือเรา
แล้วถ้าปั่นไม่สำเร็จเราจะทำไง
ด่าแม่งเลย
ได้
มอกับย่าปะทะกันได้ไหมพระเอกคือกอฟอนุวัฒน์
ไม่รู้ดู
ใช่ใช่ อีเจี๊ยบแต่งให้
อุ้ยอะไรอ่ะ
เป็นการยิ้มที่ผมฝึกมาแล้ว
สวัสดีค่ะคุณเป็นใคร คือ อ้าวมันจะไม่มีคิวอ่ะ คือเรื่องของเรื่องคือไปซ้อมมานานมาก เพราะว่าทำยังไงก็ได้ให้เขาจับไม่ได้ว่ามันคือเรา ซึ่ง
ก็คิดว่าจับได้อยู่ดี
หายใจมันยังรู้เลยอะทั้งคู่อะทั้งผัวทั้งเมียอะ
แล้วเขาส่งเพลงมาให้เลือกแม่งส่งมาเพลงเดียวคือเพลงนี้
เป็นเพลงแบบเวลาที่เราแบบอยู่ในช่วงบันเทิงสังสรรค์กันอะไรอย่างเงี้ยไปแบบไปร้องเพลงต่างๆ ก็คือจะร้องเพลงนี้กัน
แล้วคิดดูดิ เอาเพลงเดิมที่ร้องคาราโอเกะด้วยกันมาร้องในเพลงนี้คิดว่าใครจำไม่ได้อะ
มันยากมาก
นี่เราพยายามทำกันบ้านนะนี่ยังรู้ลูกว่าอยู่ญี่ปุ่นอยู่เลยนะ
ไม่ได้ เปล่าว่า
สามีก็รู้สามีก็คือตอนแรกเขาลงว่าถึงกรุงเทพแล้วเขาบอกลบออกเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวมันรู้
อันดับแรกคือเราจะปั่นก่อนใช่ไหมมอแล้วถ้าปั่นไม่สำเร็จเราจะทำไง
ด่าแม่งเลย
ได้
ระทึกตั้งแต่ลงรถเลย คิดว่าเดินออกมาเป็นมอ กูและเบะพกลกซิ่วเลยอย่างเงี้ยใครจะจำไม่ได้ ต่อให้ใส่เสื้อคลุม
ก็เลยแยกกัน
ก็เลยแยกกันพอแยกกันเสร็จปุ๊บเจอผู้ช่วยพี่เก๋
ใช่
เอา
แล้วเชื่อปะ
เขารู้
เขารู้ก็เลยคิดว่ามองถ้าเกิดเขารู้มึงก็เผาแล้วกัน จริงๆเขาแบบไม่ได้โชว์พลังเสียงมานานแล้ว หลังจากที่เขาแบบเป็นหน้ากากปลาหมึก ตั้งแต่อยู่รายการสับปากหวานเจี๊ยบมาประมาณ 4-5 ปี 3-4 ปีอันนี้แต่เริ่มรายการ
ได้ยังไงดี
ครั้งแรกที่มีสคริปต์
อยากขึ้น
มึงถือแล้วมึงถามแล้วมึงก็ตอบ แล้วไม่พออยู่ในรายการแฉก็บอกน้องมอแล้วน้องมอไม่ต้องอ่านสคริปต์น้องมอพูดอยู่สองคำสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ชาวค่ะค่ะค่ะ ก็ถ้าเป็นคนที่เขาแบบสนิทแล้วแบบไม่เสี่ยงการโดนฟ้องเขาก็จะพูดเยอะ
นี่คือสับปากเหรอ
ใช่
แล้วคุณ Hwanjeab อยู่ไหน
กำลังมา on the way recap เส้นทางวงการบันเทิงของเอมมี่ค่ะ เข้าวงการจากอะไรคะทำอะไรมาบ้างแล้วเธอ search เอาใน YouTube ไหมรายการต่างๆจริงๆแล้วอันเนี้ยทุกคนตอบได้เลยนะ ฉันยังพูดได้เลยอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ก็คือแม่นางอะป่วยต้องมาทำการรักษาที่เมืองไทย แล้วก็ดูการประกวด Miss Thailand Universe นางก็เลยไปสมัคร พอสมัครปุ๊บนางก็ได้มง พอได้มงเสร็จปุ๊บก็โดนส่งมาเล่นละครเรื่องแรกเรื่อง
หลงทางรักของค่ายดาราวิดีโอคู่กับคุณต่อณัฐวุฒิสกิดใจ
เป๊ะ เป๊ะไหมครับ
เป๊ะ
ถ้าวันนั้นไม่ประกวด วันนี้กำลังทำอะไรอยู่อะไรอยู่
เป็นภรร ยาของจิรายุแสงทวี
โอ้โห
ว้าว
รู้เลย
พี่เอมมี่เข้ามาอยู่ในบ้านดาวได้ยังไงเขาเป็นแกนหลักนะคะ
ไม่ได้อยากอยู่เลยพูดเลย
เดี๋ยว
ก่อนจะเป็นบ้านดาวเราเป็นแก๊งอะไรก่อนนะน้องมอ
เจ้ากองข่าวลือไง มีน้องมอมีน้องชมพู่ น้องหวานเจี๊ยบน้องแอม
แล้วก็เริ่มมีน้องไอซ์เข้ามา
ลูกดกขึ้น
แล้วเลือกตัวดีมาด้วยนะตัวภาระจนถึงปัจจุบันเนี้ย
ใครคะ
ว่าใครตัวที่มึงชูดมา
ต้องอนุวัฒน์
ยังไม่ถึงไหนเลยนะตั้งแต่แก๊งเจ้ากรมข่าวลือแล้วก็มีพี่คริสออกมาอ่ะ
ขอวอ
ขอวอสีสาวทเวศหลังจากนั้นก็ออกลูกออกหลานมาอยู่แล้วก็ตั้งชื่อว่าเป็นบ้านดาวสิ่งที่ชอบทำที่สุดในวงการบันเทิง พิธีกรรายการแฉค่ะค่ะ
เหมือนไปมาว่าเพื่อนอ่ะ
อ๋อ
ไปฟังเขาเมา ไปฟังเขาเมามีอะไรในวงการบันเทิงที่ยังไม่เคยทำไหม และอยากทำ
ทำมาเยอะแล้วอ่ะ
นางงามก็เป็นมาแล้ว นักร้องนักแสดงพิธีกร
เดินแบบก็เดินมาแล้ว
เดินแบบก็เดินแล้วแต่เขาก็สร้างตำนานในทุกๆอาชีพของเขานะคะ การเดินแบบก็สร้างตำนานทุกเวทีก็คือเวทีไหนไม่ลื่นเวทีไหนไม่ตกก็คือไม่ใช่น้องมอเดินเดินอยู่แล้วแบบอ่ะพี่มอหายไปไหนตกเวที
ตะปู
ตะปูอ่ะคือใช่ไหมน้องมอเล่าซิอันนั้นเหตุการณ์ยังไงนะ
เวทีมันอาจจะแบบไม่เสถียรแล้วมีไดไอซ์ด้วยแล้วเราก็มองไม่เห็นแล้วเราก็ตกลงไปในหลุมซึ่งแบบมีตะปูเจาะมาที่หน้าขาเราอายด้วยอะเนาะก็เลยลุกขึ้นเดินต่อ
เลือดอาบหน้าแข้งแล้วก็เดินแบบต่อ
วันนั้นเป็นพี่วีวีรภาพเป็นพิธีกรเฮ้ยนี่ เลือดเห็นปุ๊บเป็นลมเลย
จุดเปลี่ยนของน้องมอจุดเปลี่ยนที่หนึ่งคืออะไรและเปลี่ยนสุดๆอะคืออะไร เปลี่ยนผู้
ก็ได้ผู้จัดการคนนี้มาไง
เปลี่ยนในทางที่ดีนะคะพูดแล้วก่อนเลยดักคอก่อน
เพราะก่อนไม่มีก็รู้สึกแบบว่าหลงทางเบาๆแต่พอมีเขาก็รู้สึกว่าเขาเป็นทุกอย่างให้เราจริงๆคือมีเขาแล้วเรารู้สึกว่าเหมือนมีแม่คนนึงอะไรอย่างเงี้ยพอแม่เราอยู่เมืองนอกแล้วแบบนี่ก็คือเป็นแบบทุกอย่างของเรา
อ่ะแล้วมีจุดเปลี่ยนอันไหนอีกหลังจากนั้น
ไม่หรอกเราคิดว่าแบบชีวิตเราอะ ที่เราโชคดีที่สุดคือเรื่องของเพื่อนเราฝ่าฟันแล้วก็ผ่านเรื่องราวไม่ดีไม่ดีแบบที่มันแบบเข้ามาในชีวิตเราได้ทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันผ่านได้เพราะมีเพื่อนที่ดีเราเลยแบบ เหมือนแบบ ไม่ค่อยมีอะไรทำให้เราแบบ ดาวได้ อ่ะกูพูดดีนะ
ร้องไห้เลยอ่ะ เขารู้สึกว่าแบบเอ้ยเราเข้ามาแล้วดีคือเขาเข้ามาก็ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเอาจริงๆว่าแต่ก่อนเป็นมนุษย์เงินเดือนใช่ป่ะแต่พอมีเขาเราก็รู้สึกว่าอ่ะเราเกาะเขาได้ เราก็เลยคิดว่าเราออกดีกว่าเสร็จแล้วปุ๊บก็ช่วงฮอร์โมนวัยรุ่นเชื่อป่ะตอนสมัยก่อนนะที่แบบไปเที่ยวกันใช่ป่ะก็จะมีชีไอชีมอสาวเพชรของบ้านไปที่ไหนก็คือแบบผู้ชายก็จะมองตามเนี้ย
ไม่คนส่วนใหญ่จะมองอีไอ
ใช่เห็นไหมเขารู้ตัวเดี๋ยวฟังนะเดี๋ยวฟังจบ
คนได้มันจะเป็นฉัน
ไอ้ก็จะเป็นแบบเออเนี่ยมีส่วนน้องมอก็พูด ยังไงนะคะ
เออ
กำลังจะเดินเข้าหาไอวีพอน้องมอบอกยังไงนะคะ
เดี๋ยว
อีมอเลยอีมอกวาดเรียบเลยอ่ะคิดดูดิ
ทุกอย่าง
รถไฟชนกันบ่อยมากพูดเลย แล้วก็เคยสร้างวีรกรรมสี่แยกด้วยอันนี้คือไปหาเอาเองละกัน
อันนี้คือก่อนเจอสามี
ใช่
ไม่ก่อนที่เราจะหยุดอ่ะเราไปสุดมาก่อน
ก่อนที่จะหยุด
โอ้โหสุด แต่ก็ถือว่าแบบเราได้ลองขั้นสุดแล้วเนอะเราก็เลย settle down ได้ประมาณนี้ค่ะก็ถือว่าวันนี้เป็นคุณแม่
ว้าวจบได้ดีมากๆเลยค่ะจนวันนี้เป็นคุณแม่แบบว่ามีแบบเปลี่ยนแปลงแบบตัวเองไหมกับการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รับงานเลยไงเห็นปะล่ะ ทำรายการแฉอย่างเดียว
เดี๋ยวอยากรู้แบบว่าพออย่างเงี้ยใครแบบทำไมถึงมาได้อ่ะ
เป็นปีเขาส่งแขกรับเชิญมาส่วนนี้มา น้องมอ
อันนี้น่าจะติดต่อครั้งที่เยอะ6 หรือ 7แล้วอะ
ดวงไม่สมพงษ์กันเราจะเกิดเหตุการณ์ปัญหาไอ้ช่วงติดต่อมาคือมีโควิดบ้างหรืออะไรบ้างอย่างเงี้ย
เราชีก็เล่นตัวจริงแล้วอ่ะ
พี่นี่มาโดนบังคับการขู่เข็นมาไหมครับเพราะลูกๆในบ้านมิลเลียนนี่ถือว่าแบบได้ถูกการออกร้องข้ามกำแพงแบบบ่อยมาก
ให้คุณผู้ชมคิดเอาเองแล้วกัน
ดูสายตา
เอ๊ะ
ไม่ใช่หวานบอกว่ามึงขาดอีมอยไอ้นะยังไม่มาเลยนี่ก็ต้องสานฝันไงนี่คือรายการอะไรสับปาก X The War Song ตอนเช้าก็คือมีการถ่าย เป็นการไปซ้อมกัน มาเรียบร้อยแล้วคือซ้อมเร็วมากเกดให้ถามว่าทำไมถึงซ้อมเร็ว
เพราะว่าชำนาญแล้ว
เพราะอะไรคะ
ไม่ผมเพราะ ทำไมวะ
เพราะว่ามึงร้องกี่เที่ยวเขาก็จับได้ว่าเป็นมึงเขาก็คือหมดก็คือไม่รู้จะทำไงแล้วโอเคซ้อมเป๊ะเป๊ะเป๊ะซ้อม blocking ก็คือเสร็จเลย
ไม่แต่ทีมงานบางคนเรารู้จักอยู่แล้วเพราะเราเคยมาถ่ายคนร้อยชิงล้านไง
ช่วงที่น้องบอยยังรับงานแล้วแปลกมากเลยแล้วจะไม่รับงานอะไรก็ไม่มีการบอกกูด้วยนะไม่เล่นละครก็ไม่บอกกูล่วงหน้าแถลงข่าวเราค่อยบอกกูว่ากูไม่รับละครแล้วนะ มอกับย่าปะทะกันได้ไหมพระเอกคือก๊อฟอนุวัฒน์
โอ้โหใครจะรับ
อีก๊อฟเล่นเป็นพ่อได้ไง
ได้หนังหน้าได้อยู่
สวัสดีค่ะ
แต่งหน้าเร็วจังเลยค่ะ
คว
รฉี่แล้วตอนนี้ฉี่ก่อนเลยค่ะ
นั่งหรือยืน
มองนะมึงต้องเปลี่ยน character ตัวเองมึงต้องทำเป็นเหมือนแบบมาดามที่แบบนิ่งๆพูดน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย ว่าถ้ามึงอีอาอีอามันรู้
แบวที่สุดมาตัวเล็กเป็นชะนีตัวเล็กๆแบวแบวเอาแบวใสใส
เขาเรียกว่าวัยแรกเริ่ม
ถ้ามึงจวนตัวแล้วมึงสุดหลังกำแพงแล้วมึงเผาเลย
กลยุทธ์แบบใหม่
มอสร้างซีเอมี่ได้ มอก็เผามันได้
พอแต่งหน้าเสร็จปุ๊บ
แดด เสร็จปุ๊บก็ต้องทาลิปใหม่ตอนนี้สายน้ำอายุเท่าไหร่อะคะคุณหมอ
4 ขวบกว่า
แต่วันก่อนอะเธอเชื่อป่ะฉันอะถามย่าย่าใส่น้ำกับสายฟ้าพายุว่าใครเป็นพี่ย่าก็บอกสายฟ้าพายุ
เออใช่สิสายฟ้าพายุก็6 ขวบแล้วไง
ฉันถามว่าทำไมอะย่ามาถามว่าทำไมบอกอีมอลงรูปใส่น้ำบนเครื่องบินน่ะอีดอกตัวยากกูรู้เป็นวัยรุ่นแล้วตอนเนี้ยแล้วตอนเนี้ยพัฒนาการของน้องเป็นไงบ้าง
ก็ดีแบบพูดทุกวันว่าอยากเป็นลูกคนเดียว
สนามอยากมีน้องไหมลูก
ไม่อยาก
ไม่อยากมีอยากเป็นลูกคนเดียวเหรอคะ ใช่เหรอคะรักแม่ไหมคะ รักแค่ไหน รักแค่โห โอ้โห จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า <laughs> I love you
คุณพ่อพูดดังทุกวันตัวเวลาอยู่กันสามคนพ่อไม่รู้เขาเป็นคนเด็กร่าเริง
ร่าเริงมาก
energy ล้นปะ
energy ปกติแต่เป็นเด็กแบบช่างพูดพูดเยอะ
แล้วพัฒนาการของน้องในตอนนี้เหมือนเขาจะไปในเวไหนเขาชอบอะไร
ก็คือแบบสมมติอย่างงานโรงเรียน ในงานโรงเรียน
ต้องขึ้นเวทีขึ้นชั้นนำหรือเปล่าทำการแสดงชั้นหนึ่ง
อ่ะทุกคนก็ต้องคิดแบบนั้นเพราะแม่เป็นแบบนี้ใช่ไหม
แม่ชอบหิวแสงแม่ชอบมีแสง
อ่ะนี่คือวิดีโองานโรงเรียนนะนี่คือเด็กทั้งหมดในชั้นเขาด้วยความภาคภูมิใจเนาะเลยเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นลูกแบบการแสดงบนเวที
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้หรอไม่เข้าร่วม ให้หา ลูกฉันอยู่ไหน
ก็ต้องใส่ชุดสีขาวสิเมื่อกี้
ขวาสุดเนี่ย
จริงเหรอ
ชอบวิเวก เป็น introvert
เสร็จปุ๊บฉันก็เลยแบบว่าพี่หนุ่มทำไมลูกเป็นแบบนี้เขาก็เลยบอกอ่ะก็ต้องโทษสิมันก็ไม่ต้องตกคนนะพี่หนุ่มคิดว่าน่าจะเป็นมาจากทางพี่หนุ่มนะจริงๆอ่ะตอนเด็กๆอ่ะพี่หนุ่มก็อยากเป็นแบบนี้แต่ว่าโรงเรียนไทยสมัยก่อนอ่ะก็คือต้องบังคับให้แต่งตัวเปลี่ยนชุดขึ้นไปไม่งั้นจะโดนตีเขาก็เลยบังแต่ว่าที่ว่าเขาอ่ะเป็นแบบนี้ก็เลยบอกอ๋อเข้าใจแล้ว
แล้วมอมีการวางแผนอะไรให้ใส่น้ำบ้าง
ไม่จริงๆอ่ะเคยไปดูโรงเรียนดูบ้านดูอะไรอย่างเงี้ยที่อังกฤษเหมือนกันเมื่อก่อนโควิดช่วงโควิดอ่ะมันทำให้เราแบบ
อยู่ด้วยกันใกล้ชิดเข้าใจ
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยตอนนี้ก็เอาแค่ตรงนี้ก่อนดูพัฒนาการเขาไปเรื่อยๆว่าจริงๆแล้วเขาแบบชอบอะไรไม่ชอบอะไรจะไปทางไหนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันจากตรงนั้น
แล้วถามคำถามนี้คำถามเด็ดเลยนี่ไฮไลท์เลยนะ
ไฮไลท์เลยเหรอคะ
น้องมอจะมีลูกคนที่สองไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ชัวร์แล้วเหรอ
ชัวร์ตั้งแต่
ปิดอู่เรียบร้อยแขวนมดลูกเรียบร้อย
ก็ไม่ถึงกับแขวนมดลูกแต่ก็คือก็คุยกันแล้วว่าแบบเรา happy กับการมีแค่
ดูจังเลยเด็ดขาดแล้วเลย
เด็ดขาด
final แล้วจากพี่หนุ่ม
final
เอาอะไรมาเดี๋ยวต่อไปเราจะให้มอมาดูรูปในอดีตถึงปัจจุบันดีกว่ารูปแรกค่ะรูปแรกอ่ะ
งานโชว์ตัวอะไรสักอย่า
โชว์ตัว something อ่ะ
ง
ร้านอีไอแต่งชุด
เซเลบโครเซ
ใช่ที่เรามีแบบชุดแต่งงาน
ชุดแต่งงาน
อ๋อใช่เออใช่ใช่ใช่
อ่ะรูปต่อไปรูปต่อไป
โอ้ยอันนี้คุณจำได้งานไปงาน
อุ้ย
FHM ปะ
NFHM
ถ้างานที่มีเกี่ยวกับโคนมขนาดนี้ต้องเป็นเอ็มละ งานสาวเซ็กซี่น้องมอยิ้มเหมือนเด็กอนุบาลดูสิคะ
นี่เขาห่มอ่ะเขาห่มของเขาอ่ะ
ขอรอยยิ้มพิมพ์ใจดีสักรอบหนึ่งไหมคะ
เอ
น่า
อ
อ่ะรูปต่อไปอุ้ย
เกดมึงไม่ปานีน้องกูเลยนะ ชิมแผ่นซีมาอย่างเงี้ย
ว้ายแก้มแก้มแก้มให้คนดูดูนิดนึง
มึงแต่งไม่ใช่อีเจี๊ยบงานเนี้ย
ไม่รู้ดูแก้ม
ใช่ใช่ อีเจี๊ยบแต่งให้
ไม่แล้วในวันที่กูคิดว่าเจี๊ยบเป็นช่างแต่งหน้าที่เก่งมากกูเห็นรูปนี้แล้วกูถอนคำพูดเลยกู
ชุดนี้ ที่สวยมาก โอ้โห
ไม่พี่ลูกน้ำวอลลุ่ม
สังเกตที่ผม
หญิงลี
เหมือนผมกูตอนนี้เลย
แฟชั่น
อีแอมมึงปล่อยผ่านได้ไงเนี่ย
มึงต้องถ่ายตามคอนเซ็ปต์เขา
แต่หุ่นได้อยู่นะ
หุ่นมอดีอยู่แล้วเรื่องหุ่นไม่มีใครเคยเถียงว่าหุ่นมันไม่
หุ่นพี่มอคือ สวยค่ะ
มึง
ดีจริงๆอุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
งานพี่ก้องปิยะแน่นอนแต่ยังไง
พลาซ่า
10 รูปจะ10 รูปแล้ว
น้อง
นมหมด คิ้วเหวี่ยงไม้ดอกยอมใจ
ไม่แล้วบิ๊กอายยังไงดีอะ
รอยยิ้มมารอยยิ้ม
เขายิ้มเห็นฟันแล้วเธอ
เออเริ่มมาเห็นฟันละ
รอยยิ้มอุ้ยนี่สวยจังเลยอ่ะ
อุ้ยอันนี้ อันนี้มาเร็วๆนี้ อันนี้ไงที่รับรางวัลละครเรื่องสุดท้าย
ตะวันตกดินตะวัน
ที่ไม่บอกกูว่าไม่เล่นแล้วอะละครอะ ประกาศนักข่าวว่าต่อไปนี้หมอจะไม่แล้วกูยืนอยู่ก็
เอา
เอา
เอาเอาละคร
อันนี้พอมีลูกมีเต้าไงก็เลยแบบไม่โป๊นมแล้วเพราะนมเริ่มยานเพราะใส่น้ำดูดเยอะ
สับเหมือนเดิมนะ
ไม่แต่พูดเรื่องหุ่นมอง
ไม่นี่ตุงแล้วอันนี้ตุงแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
อุ้ยกลับสู่ยุคนั้นอีกแล้ว
รอยยิ้มยังเหมือนเดิม
รอยยิ้มพิมพ์ใจแล้วก็ในส่วนกับติดอะไรนั่นน่ะ
ไม่ สมัย ติดดาวไงสมัยก่อนเราชอบว่าดาวตรงนี้
งงมากค่ะน้องมอ
โอเคอันนี้ไม่เด็ดอันนี้ไม่เด็ดอ่ะพลาดไป เอาสวยแล้วนะ
อุ้ย
ต้องมีการประกาศรางวัลนะถ้าทาตัวขาวอะ
<laughs>
โอ้
โห
ย
คืออยากรู้ที่หน้าอกนั่นคือนมหรือปีกผีเสื้อคะนะ
แหม
หัวเด็กหัวเด็ก
แหม
ไม่แบบนมน้องมอค่อนข้างอึกกระทึกจริงๆนะคะคุณผู้ชมอุ้ยอันนี้สวยจังเลยอ่ะ
FHM อันนั้นเขา
แล้วกองประกวดแบบมันกดดันป่ะตอนที่มออยู่ในกองประกวดอะ
ตอนสมัยเราอะเราต้องยอมรับว่าเราอยู่ในยุคที่แบบมันเรียบร้อยเราต้องเรียบร้อยมากอะมันไม่ได้เป็นเหมือนแบบว่า
กากัน
ไม่ได้แบบเหมือนสมัยนี้ที่สามารถแบบเป็นตัวเองได้แบบเต็มที่ 100% อะไรอย่างเงี้ยตอนสมัยนั้นก็คือมีแฟนหรือมีความรักอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะยังเปิดเผยไม่ค่อยได้หรือแบบอย่างที่เห็นว่ายิ้มเนี่ยมันเป็นการยิ้มที่ถูกฝึกมาแล้ว
รูปสุดท้าย
รูปสุดท้ายอ่ะนิดนึงสั้น
ที่
ขอยิ้มแบบนี้เลยได้ปะ
เออ
คือเราวินาทีที่ประกาศชื่อตัวเองรู้สึก ร้องไห้ปะ
เหมือนร้องนะเหมือนมีน้ำตา คือคนที่ได้ลองเราที่ชื่อตุ๊กตาเนี่ยคือเขาสวยมากครูเรียนหมอเรียนอะไรอย่างเงี้ยพอเรารู้ว่าเป็นเราเราก็แอบแบบมีความช็อกเบาๆถามว่าวันนั้นคือมันน่าอู้กูต้องได้อย่างเงี้ยก็คงไม่ขนาดนั้นเราก็เห็นศักยภาพของคนที่อยู่ตรงข้ามเรา
ไม่มองแล้วอยากรู้สมัยก่อนอ่ะมันเป็นเวทีนางงามขาอ่อนใช่ปะเราอยากรู้ว่าไอ้ที่เขาพูดกันว่ามีเสียมาเตาะมาเตอะเนี่ยเรื่องจริงปะ
ในประเทศไทยอ่ะไม่เจอ
เอาบุญเจอต่างประเทศเหรอ
ไม่แต่น้องมออ่ะตอนที่ดูคิวน้องมอใช่ไหมพอนางเริ่มแบบแต่งตัวแบบโอ้โห
โชว์นมโชว์นม
สนั่นอย่างที่แบบมา
จะมียุคหนึ่งเว้ยที่แบบชอบแบบมีคนติดต่อมาให้ไปกินข้าว
ไปกินข้าว มันจะมียุคหนึ่งดาราต้องไปกินข้าวเนาะ
ใช่ ใช่ต้องไปกินข้าวคือฟาดเงินเป็นแบบหกหลักอ่ะหกหลักแบบอ่ะอยาก
เออ
ด้วยเหรอ
ใช่ก็ฉัน
ไม่บอกก็จะได้ไป
เคยเสียเธอแล้วแต่ตอนนั้นเธอเนื้อ หอมเธอก็ไม่นี่เลยไม่
อืม
คำนี้พูดออกอากาศได้
สนใจ
ได้
งานแบบได้ตังค์ไม่สนใจ
แต่แบบไม่ได้
เอาผู้ชายไว้ก่อน
อุดมการณ์
อุดมการณ์อันแรงกล้า
อ่ะเดี๋ยวรอน้องมอไปหลังกำแพงให้มอไปเตรียมตัวทำสมาธิก่อนดีกว่า
จบแล้วเหรอสนุกอยู่เลยอ่ะ
แล้วมือไปโดนอะไรมาคะยุงกัดเหรอคะ
นี่เหรอ
หรือว่าไปคานเข่าที่ไหนมา
ไม่ใช่ สามี อันนี้ไม่ใช่เสียงคนป่ะ
อุ้ยแมวน้ำแมวน้ำกัน
ว้าย น้องมอน้องหวานขอได้ไหมคะหวานเป็นคนชอบในมันๆแบบนี้มากเลย
อันนี้คือไม่ได้ค่ะ
เจ๊เก็บเลยค่ะเก๊
ตอนแรกจะตอบ
ได้ได้
เจี๊ยบคะ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
ช่วยออกค่าตัวพี่จูด้วยนะคะ
อุ้ย
อุ้ยหมดเนี่ย
ว้ายเซ็กซี่สุดๆตูดไม่มีนะคะร่องรอยราคีใดๆไม่มีเลยผิวเนี่ยแต่เด็ก
เฮ้ยแต่ผิวเนียนนะ
นักมักเนียนกว่าหน้ามึงค่ะมอ
คิดว่าเขาจะเดาถูกปะ
คิดว่าเราถูกป่ะ
ก็ตามทะเลเขาเป็นครูเลย
ตอนนี้อาจจะยังเดาไม่ถูกได้ยินเสียง
อะไรเรามีเท่านี้ชื่อ ไม่มีใครแล้วใช่ไหม
จะไม่ยอมให้เธอจากไป กดแอนดูตรงไหนมีทางได้ไหมให้แก้ตัว คนคนนี้เพิ่งรู้สึ ตัวในวันที่สายไป
คุณไปงานแต่งงานของเราสองคนไหมครับ
ตอนนั้นยังไม่รู้จักค่ะ
ที่คุณพูดอะไรออกมาผมไม่เชื่อสักคำเพราะคุณนึกนานมากครับ
ผลงานล่าสุดคืออะไรคะ
มีผัวค่ะ
มีผัวครับ
หนูเคยฟังเพลงพี่ซีนะคะ
ร้องยังไงครับ
มันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจ
อันนั้นเพลงแจ็คแฟนฉันครับ
เล่นละครเก่งมาก
หมายถึงเขาเหรอ
พี่เอมมี่เนี่ย พี่เอมมี่ครับ คือพี่เอมมี่เนี่ย เอมมี่เนี่ย
มอใช่ไหม
หรือเอมมี่หรือมอจริงๆอ่ะอันนี้ไม่รู้
คิดว่ารู้จักกัน
มอมันไม่ได้เกี่ยวอะไรแข่งรถอ่ะ
คิดว่ายังไง
ไม่พลาด
ไม่พลาดหมายถึงว่า
รู้
เอาแล้วเราจะยังไม่พูดอะไร
คุณเป้ยปานวาดครับปอปาเหมือนกัน
ฟันธงแล้วว่านักร้องหลังแพงคือเป้ยปานวาดนะครับ
คนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่สายไป
พลาดอ่ะ
กูต้องไปกดเสียงให้มันแบบว่าไม่ใช่เสียง
แต่เสียงไม่เหมือนมึงเลยอ่ะจริงเสียงมึงเด็กมาก
เพราะตอนแรกอะเสียงตัวเองพี่แอมบอกมันรู้แน่นอนทีมงานบอกรู้แน่นอน
แต่ตอนร้องเพลงอ่ะไม่ได้คิดตอนร้องเพลงอ่ะจำไม่ได้เลยแต่ตอนพูดอ่ะคิดว่าไม่มาหรอก
เพราะว่าเราพูดประโยคแรกเลยนะว่าอีมอแน่เลย
ใช่ที่หันมาคุยกันอ่ะคือมอ
ว่ามึงส่งเพลงมาใช่ไหมเพลงเดียวแล้วกูส่งให้มันเพลงนี้แล้วกูก็เลือกอีก10เพลงส่งมานี่เพลงเดียวกับมึงเลย มึงโชคดีมากไม่ปล่อยที่มึงไม่เดาว่าเป็นมันเพราะถ้ามึงเดาเป็นมันมันจะพีชีพโดยการเผาเรื่องมึง
กูไม่เผาหรือกูไม่ใช่เป็นคนนิสัยแบบนั้นแอม
ย้อนกลับไปย้อนกลับไปต้นคลิปแล้วถ้าปั่นไม่สำเร็จเราจะทำไง
ด่าแม่งเลยด่าแม่งเลยด่าแม่งเลย
น้องเราพูดประโยคแรกเลยว่าเป็นอีมอจริงในตอนที่คุยอ่ะ
แต่คุณพี่เห็นอีเบตตั้งแต่เช้าแล้วใช่ไหม
ยังใจง่วงเนี่ยเห็นเดิน
รายการเนี้ยติดต่อมันมาแบบประมาณเป็นปี2ปีแล้วนะแล้วมัน
นี่ครั้งที่รู้อยู่แล้วอันนี้ครั้งที่7
พอรู้ว่าเป็นคู่มึงปุ๊บกูส่งไปให้มันมันบอกเลยว่ามา
เลิศเลิศ
จริงจริงจริง
อ่ะเป็นงานในที่สุดก็ทายไม่ถูกเห็นไหมฉันบอกแล้วว่าเสียงมันแต่ว่าตอนที่เราดูจริงๆแล้วว่าเสียงก็จำไม่ได้นะฉันบอกแล้วว่าต่อให้มันจำได้ตอนที่เธอผิดเพี้ยนไปผิดเพี้ยนมาตอนพูดจาอะไรเงี้ยมันก็หลงเองแหละ
ฉันเป็นรุ่นน้องไง
ครั้งแรกครั้งแรก
คือฉันมาครั้งแรกฉันไม่ได้เป็นผู้มีประสบการณ์เหมือนเธอใช่ไหมล่ะที่มาบ่อย
ดีค่ะทำบูลลี่ไปเยอะๆคนจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วว่าเธอเป็นนางร้าย
ฉันไม่ได้เป็นคนนางร้ายเจี๊ยบแต่เธอทำให้ฉันร้าย
อย่าทำให้ฉันร้ายจำไว้หากไม่มีใครตายอย่าโทษ
ว่าจบเลยค่ะ
จบเลยค่ะ
โอเควันนี้ก็ถือว่าน้องมอทำสำเร็จนะครับพวกเราทำได้ดีมากค่ะ ดีมากค่ะบ๊ายบาย